เสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังก้องไปทั่วลานดิน หน้าตลาดเย็นไอ้เล็กชายหนุ่มผอมแห้งในเสื้อกล้ามเก่าๆกับกางเกงขาสั้นขาดวิ่นกำลังนอนหงายอยู่ใต้เงารองเท้าหนังมันแววของลูกชายเจ้าของร้านทองในอำเภอไอ้แชมป์คนที่ใครๆก็เรียกว่าอันธพาลในคราบเศรษฐีจะลุกไหมไอ้ขี้เมาหรืออยากให้ครูเตะอีกสักทีแชมป์ตะโกนเสียงดังขณะเท้าหนักๆเหยียบลงบนอกเล็กอย่างไม่ไว้หน้าชาวบ้านบางส่วนเดินผ่านบางส่วนยืนมองแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยพวกเขารู้ดีว่าพ่อของแชมป์เป็นคนมีเงินและอิทธิพลถึงขั้นที่นายตำรวจยังต้องก้มหัวให้ส่วนไอ้เล็กก็แค่คนไร้บ้านขี้เมาประจำซอยไม่มีงานไม่มีครอบครัวไม่มีแม้แต่ศักดิ์ศรีเล็กนอนแน่นิ่งปากเขามีเลือดไหลซิบดวงตาข้างหนึ่งเริ่มปูดช้ำแต่ไม่มีคำด่าไม่มีการโต้กลับเขาแค่หัวเราะแห้งๆเบาๆในลำคออย่างน่าสมเพชตัวเองแชมป์หัวเราะแล้วถ่มน้ำลายใส่อย่าลืมนะมึงคนอย่างมึงมีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะคนอย่างกูยังไม่เบื่อจะเล่นจากนั้นเสียงเครื่องยนต์บิ๊กไบค์ก็ดังลั่นก่อนจะแล่นหายไปพร้อมเสียงเฮฮาของพวกพ้องเลียนแบบการเดินขากะเผลกของเล็กอย่างเหยียดหยามในคืนนั้นเล็กไม่กลับไปนอนใต้สะพานเหมือนทุกทีเขาเดินโซเซไปเรื่อยๆท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องลอดใบไม้หนาทึบของป่าริมอำเภอเดินไปจนไม่มีแรงจะเดินต่อหย่อนกายลงใต้ต้นโพธิ์ใหญ่แห่งหนึ่งแล้วก็หลับไปอย่างหมดแรงแต่เมื่อเล็กตื่นขึ้นในเช้าวันใหม่กลับพบว่ามีชายชรารูปร่างผอมสูงห่มจีวรเก่าๆยืนอยู่เบื้องหน้าเจ้ามาเสียที่นี่ทำไมพระเฒ่าถามด้วยเสียงนิ่งสงบเล็กไม่ตอบในทันทีเขาแค่ก้มหน้านิ่งก่อนพูดว่าผมไม่มีที่ไปแล้วครับหลวงพ่อไม่มีใครเหลียวแลไม่มีแม้แต่กำปั้นจะสู้ใครพระเฒ่าหัวเราะเบาๆแล้วเดินเข้าไปใต้ศาลาวัดกลางใกล้ๆที่แทบไม่มีใครรู้ว่ามีอยู่ในป่าแห่งนี้ถ้าไม่มีใครสอนให้สู้อย่างคนเจ้าละสู้แบบหมาก็ไม่ได้หรอกนั่นคือจุดเริ่มต้นเล็กเริ่มอาศัยอยู่กับพระเฒ่าในวัดร้างกลางป่าพระเฒ่าผู้นั้นชื่อหลวงปู่กันเคยเป็นนักมวยชื่อดังในยุคสงครามเวียดนามก่อนจะบวชและเร้นกายในป่าเพื่อฝึกจิตและปล่อยวางแต่สำหรับเล็กพระเฒ่าไม่ได้สอนแค่เรื่องธรรมะท่านสอนหมัดของคนที่ต้องป้องกันสิ่งที่รักหมัดที่ไม่ได้มีไว้ทำร้ายใครอย่างไร้สติทุกเช้าเล็กจะลุกขึ้นตอน5 นาฬิกาฝึกสมาธิอยู่ใต้ต้นโพธิ์จนแสงแรกสาดเข้ามาจากนั้นก็จะวิ่งขึ้นเขายกไม้ท่อนเป็นน้ำหนักฝึกหมัดตามทุ่งท่าที่หลวงปู่กันเคยใช้เมื่อสมัยยังสวมกางเกงมวยผืนแดงมือที่เคยถือขวดเหล้าเริ่มจับกำหมัดได้มั่นคง ดวงตาที่เคยพร่ามัวเพราะเมาเหล้ากลับมามีแววแน่วแน่1 ปีผ่านไปวันหนึ่งเมื่อเล็ก รู้สึกว่าร่างกายแข็งแกร่งพอเขาคุกเข่าต่อหน้าหลวงปู่กันแล้ว พูดว่าผมขอลงจากเขา ไม่ใช่เพื่อล้างแค้นแต่เพื่อให้คนจนได้มีหมัดไว้สู้กับโชคชะตาบ้างครับ หลวงปู่กันไม่ตอบอะไรเพียงยิ้มบางๆ พร้อมกับยื่นสายรัดข้อมือผ้าฝ้ายสีซีดให้จงจำไว้หมัดของเจ้าอย่าได้มีไว้เพื่อแก้แค้นแต่จงมีไว้ เพื่อปกป้องสิ่งที่คนอื่นกลัวเกินกว่าจะยืนหยัดเล็กก้มกราบแล้วเดินจากวัดลงมา พร้อมใจที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและในวันที่เขากลับเข้าสู่อำเภอทุกสายตาต่างเบิกกว้างเมื่อเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาในตลาดเย็น คนที่เคยเป็นขี้เมาที่นอนข้างถังขยะแต่บัดนี้กลายเป็นชายรูปร่างกำยำดวงตาสงบ นิ่งเหมือนสายน้ำและแล้วโชคชะตาก็หมุน กลับเพราะแชมป์อันธพาลลูกเศรษฐีได้กลับมาที่อำเภออีกครั้งเสียงท่อไอเสียของรถยนต์หรูดังก้องไปทั่วตลาดเช้าพร้อมกับเสียงเพลงดังสนั่นจนแม่ค้าแถวนั้นต้องยกมือปิดหูรถ BMW สีขาวสะอาดจอดเทียบหน้าร้านชำก่อนที่ประตูจะเปิดออกพร้อมรองเท้าหนังยี่ห้อแพงกระแทกพื้นแชมป์ลงจากรถพร้อมรอยยิ้มเยาะไงพวกขี้จนยังไม่เจ๊งกันอีกเหรอผู้คนต่างพากันหลบสายตาไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่งบางคนจำได้ว่าเมื่อปีก่อนแชมป์ผ่านพวกมาปิดตลาดทั้งวันเพราะแม่ค้าคนหนึ่งปฏิเสธไม่ให้ถอนเกินแชมป์มันหายไปปีเต็ม เพราะไปเรียนต่อเมืองนอกและไอเมื่อมีใครคิดว่ามันจะกลับมาทำเรื่องเดิมซ้ำอีกข้าวแกงอยู่ไหนวัดขอกินฟรีจานหนึ่งเดียวโปรโมทให้เสียงแชมป์ตะโกนเหมือนตลาดเป็นของมัน แม่ค้าคนหนึ่งเอื้อมมือไปหยิบจานแต่เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นก่อนไม่มีแจกแล้ว พี่ที่นี่ต้องจ่ายเหมือนกันทุกคนทุกสายตาหันไปทางต้นเสียง ชายหนุ่มเสื้อยืดสีเทาเก่าๆกับกางเกงวอร์มขาดตรงเข่าแต่ร่างกายกายบึกบึนสายตาคมกริบและท่าทางสงบนิ่งจนน่าเกรงขามใครวะมึงแชมป์ถามพร้อมขำในลำคอแต่พอมองใกล้ๆดวงตาของมันก็เบิกกว้างไอ้เล็กเล็กไม่ตอบ เขาแค่ยิ้มบางๆแล้วก้าวเข้าไปขวางหน้าร้านข้าวแกงด้วยท่าทีเรียบเฉยอย่าทำให้ตลาดนี้กลัวอีกเลยพี่ผมขอแชมป์หัวเราะลั่นหึกมึงจะมาขวางกูเหรอจากหมาขี้เมาจะมาเป็นฮีโร่เหรอผมไม่ได้จะเป็นฮีโร่เล็กพูดเบาๆแต่ผมไม่ยอมให้พี่เหยียบหัวใครอีกแล้วแชมป์สบทอทอแล้วผลักเล็กเต็มแรงแต่เล็กไม่ขยับแม้แต่นิ้วเดียวเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ลมจะพัดอย่างไรก็ไม่ยอมล้มมึงอยากเจ็บอีกใช่ไหมแชมป์ง้างหมัดก่อนจะซัดตรงเข้าหน้าเล็กสุดแรงแต่ในพริบตานั้นเองเล็กขยับเพียงครึ่งก้าวหลบหมัดนั้นอย่าง ง่ายดายแล้วต่อยหมัดสวนกลับไปที่สีข้างของแชมป์แบบแม่นยำแค่หมัดเดียวเสียงเหมือนไม้กระทบหินดังพัวแล้วร่างของแชมป์ก็ทรุดลงทันทีทั้งตลาดเงียบกริบเสียงนกกระจิบที่ร้องอยู่บนเสาไฟฟ้าดังชัดกว่าทุกวันผู้คนค่อยๆมองหน้ากันแล้วเริ่มมีเสียงกระซิบหมัดเดียวหมอบอ้ายเล็กเหรอมันฝึกอะไรมาวะนั่นเล็กหันมามองชาวบ้านดวงตาเขานิ่งสงบก่อนจะพูดขึ้นกลางวงล้อมว่าผมไม่ได้กลับมาเพื่อสู้ใครแต่ผมอยากให้คนที่ไม่มีอะไรได้มีหมัดไว้ป้องกันตัวบ้างจากวันนั้นชื่อของไอ้เล็กกลายเป็นเรื่องเล่าของตลาดทุกเย็นเขาจะไปฝึกมวยที่ลานเก่าๆข้างวัดในตัวเมืองมีเด็กๆวัยรุ่นคนหาเช้ากินค่ำและแม้แต่หญิงชราบางคนมาขอดูขอฝึกด้วยไม่มีค่าเรียนไม่มีค่ายไม่มีแม้แต่ชื่อเรียกอย่างเป็นทางการมีแต่เพียงคำว่ามาแล้วเอาหมัดไปใช้ในทางที่ควรเขาสอนท่าเบื้องต้นท่าป้องกันตัวการตั้งหลักการล้มอย่างไม่เจ็บแต่ที่สำคัญที่สุดเขาสอนให้รู้จักใจหลายคนที่เคยถูกอันธพาลรังแกเริ่มเปลี่ยนท่าทีคนที่เคยกลัวเริ่มยืดหลังให้ตรงขึ้นคนที่เคยเก็บความเจ็บใจไว้ในอกเริ่มระบายออกด้วยเสียงหมัดกระทบกระสอบทรายและวันหนึ่งเมื่อกลุ่มของแชมป์หายเจ็บแล้วกลับมาพร้อมท้าทายว่าถ้าจะสอนหมัดก็เอามาวัดกันจริงๆเลยดีไหมเล็กก็เพียงยิ้มแล้วตอบว่าหมัดของผมไม่ได้มีไว้ชนะแต่มีไว้ให้พวกคุณรู้ว่าคนจนก็มีหมัดเหมือนกันค่ำวันนั้นลานฝึกเล็กๆข้างวัดที่เคยเงียบสงบเต็มไปด้วยเสียงฮือฮาของผู้คนชาวบ้านทยอยกันเข้ามายืนล้อมวงดูชายหนุ่มรูปร่างกำยำในเสื้อยืดซีๆคนหนึ่งที่กำลังช่วยเด็กน้อยยกแขนตั้งการ์ดหน้ากระสอบทรายผืนเก่ายืนให้มั่นอย่ากลัวเสียงหมัดมันดังก็จริงแต่ไม่ได้ทำร้ายเราถ้าใจเราไม่สั่นเสียงของเล็กยังคงนิ่งเหมือนน้ำในบ่อวัดเด็กคนนั้นกัดฟันแน่นแล้วชกกระสอบอีกครั้งเสียงปึกดังเบาๆแต่แน่นหนักเสียงปรบมือจากรอบข้างดังขึ้นเบาๆไม่ใช่เพราะแรงหมัดของเด็กน้อยคนนั้นแต่เป็นเพราะใจที่เขาส่งผ่านปลายหมัดมาเล็กหันไปพยักหน้าให้หญิงวัยกลางคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆเธอคือป้าจันแม่ค้าขายผักที่เคยโดนพวกแชมป์รื้อแผงเพราะเธอปฏิเสธไม่ให้ทอนแบงค์พันทุเล็กช่วยเธอขึ้นจากน้ำตาด้วยการสอนให้เธอลุกได้ด้วยตัวเองแต่ยังไม่ทันที่ความสงบจะอยู่นานเสียงรถจักรยานยนต์หลายคันก็ดังขึ้นดาวกับมดแดงยกร่างมาฝุ่นจากล้อหมุนพุ่งขึ้นคลุ้งกลางลานคนกลุ่มหนึ่งลงจากรถในชุดเสื้อหนังกางเกงยีนแว่นดำคนหน้าสุดคือแชมป์แต่ไม่ใช่แชมป์คนเดิมที่เคยใส่เสื้อเชิ้ตแบรนด์แพงหรือยิ้มเยาะด้วยความมั่นใจทว่าวันนี้ในดวงตาเขามีแววกัดเกรี้ยวเหมือนคนที่ถูกพรากศักดิ์ศรีไปมึง คิดว่ามึงเป็นใครวะไอ้เล็กแชมป์ตะโกน เสียงเต็มไปด้วยอารมณ์แค่มึงต่อยครูหมอกครั้งเดียวแล้วคิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่หรือไงเล็กไม่ตอบเขาแค่ยืนมองนิ่งๆมือยังประคองข้อมือเด็กน้อยอยู่แชมป์เดินเข้ามาชิดใกล้พอให้กลิ่นอัดแน่นของความโกรธแทบพ่นออกมาจากลมหายใจมึงกล้าพอจะขึ้นเวทีไหมมึงกับครูคนเดียวต่อคนเดียวถ้ามึงชนะกูจะไม่มาเหยียบที่นี่อีกแต่ถ้ามึงแพ้มึงต้องเลิกทำตัวเป็นอาจารย์หมัดโง่ๆนี้แล้วหายหัวไปจากอำเภอนี้ซะเสียงฮือฮาดังขึ้นรอบลานฝึกผู้คนเริ่มกระซิกกระซาบบางคนหวั่นใจบางคนเชื่อมั่นเล็กนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะก้มมองเด็กน้อยข้างตัวแล้วพูดเสียงเรียบก็ได้แต่มีข้อแม้แชมป์ขมวดคิ้วกูไม่สู้กับมึงเพราะอยากชนะแต่เพื่อให้เด็กพวกนี้รู้ว่าหมัดจริงๆต้องใช้ยังไงเล็กหันไปทางชาวบ้านแล้วพูดเสียงดังพอให้ได้ยินทั้งลานด้วยว่าผลจะเป็นยังไงผมจะยังสอนมวยให้คนจนต่อไปเพราะหมัดนี้ไม่ใช่ของผมคนเดียวบรรยากาศเงียบสงัดก่อนจะมีเสียงหญิงชราคนหนึ่งเอ่ยขึ้นว่าเอ็งไปเถอะเล็กเราเชื่อใจหมัดของเอ็งเล็กยิ้มบางๆแล้วเดินออกมาจากวงมายืนตรงกลางลานแชมป์ถอดแว่นปล่อยเสื้อหนังไว้กับลูกน้องแล้วเดินเข้ามาอย่างกระหายชัยชนะผู้คนยืนล้อมเป็นวงมีเพียงผืนผ้าใบเก่าๆที่ปูเป็นพื้นให้พวกเขาไม่ใช่เวทีชกไม่ใช่ไฟส่องไม่มีกล้องถ่ายทอดมีแค่หมัดและใจเสียงลมหายใจเงียบงันเมื่อสองร่างยืนประจันหน้ากันกลางลานฝึกเสียงนกร้องกลิ่นดินความร้อนจากแดดยามบ่ายและจิตใจของชาวบ้านรอบข้างทุกอย่างเหมือนจะหยุดนิ่งรอเพียงหมัดแรกเล็กยืนอย่างนิ่งสงบดวงตาเขาจับต้องที่แชมป์แต่ไม่ได้มองด้วยความเกลียดชังหากเต็มไปด้วยความเข้าใจราวกับอ่านจิตใจอีกฝ่ายได้ทะลุแชมป์สุดลมหายใจแรงฟันบดกันแน่นกล้ามเนื้อเกร็งเครียดทุกส่วนมือสองข้างกำแน่นเป็นหมัดแล้วกระโจนเข้าใส่เล็กทันทีหมัดซ้ายหมัดขวาเขาตามทุกท่าเต็มไปด้วยความเร็วและแรงจากความแค้นสะสมแต่เล็กหลบได้ทุกหมัดด้วยจังหวะนิ่มนวลเหมือนสายลมพัดผ่านไม้ไผ่ไม่สวนไม่ตอบโต้เขาเพียงขยับเพียงพอเพื่อไม่ให้โดนและไม่ให้ต้องทำร้ายหลบทำไมวะแชมป์คำรามกลัวเหรอมึงไม่ใช่ฮีโร่ของพวกมันเหรอแต่เล็กยังคงนิ่งและนั่นยิ่งทำให้แชมป์หัวเสียเขาเงื้อหมัดสุดแรงกระโจนเข้าใส่อีกครั้งทว่าก่อนที่หมัดนั้นจะพุ่งถึงหน้าของเล็กเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัวแชมป์หมัดของคนไม่ใช่มีไว้แก้แค้นแต่มีไว้ปกป้องสิ่งที่คนอื่นกลัวเกินกว่าจะยืนหยัดมันคือเสียงที่เคยหัวเราะเยาะเมื่อปีก่อนมันคือเสียงของไอ้เล็กที่ตอนนี้ไม่ได้เป็นขี้เมาอีกต่อไปแล้วในเสี้ยววินาทีนั้นเองหมัดของแชมป์ถูกจับไว้กลางอากาศโดยเล็กๆไม่ได้ชกกลับเขาแค่ดึงมือของแชมป์ลงแล้วพูดเบาๆพอ แล้วพี่มันไม่ใช่ศึกระหว่างผมกับพี่อีก ต่อไปมันคือศึกในใจของพี่ต่างหากแชมป์ชะงักดวงตาสั่นไหวร่างที่เคยแน่นเต็มไป ด้วยแรงโทรศัพท์เหมือนถูกปลดปล่อยบางสิ่งจากภายในเงียบทั้งลานเงียบอีกครั้งก่อนที่ แชมป์จะทรุดตัวลงช้าๆไม่ใช่เพราะเจ็บจากหมัดแต่เหมือนหมดแรงจากการฝืนบางอย่างมา ทั้งชีวิตเขานั่งกลุ่มหน้ากลางลานลูกพี่ คนเดิมของเด็กอันธพาลทั้งอำเภอร้องไห้แบบ ที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนพ่อกูไม่เคยมอง กูเลยถึงกูจะเรียนเมืองนอกก็ตามเขาสนแต่ร้านทองสนแต่ชื่อเสียงกูแค่ อยากมีค่าบ้างเล็กนั่งลงข้างๆไม่พูดอะไร เพียงวางมือลงบนไหล่แชมป์เบาๆแล้วมองออก ไปยังเด็กๆที่มุงดูอยู่ห่างๆเสียงของป้าจันดังขึ้นถ้าหมัดแกทำให้เด็กคนหนึ่ง เปลี่ยนได้แบบนี้สอนต่อไปเถอะเล็กต่อให้ ต้องมีศัตรูอีก100คนก็ให้เขารู้ว่าคนจน ก็ยืนหยัดได้แล้วเสียงปรบมือก็ดังขึ้นจาก เด็กชายคนหนึ่งที่เคยกลัวเงาแชมป์ในอดีต จากนั้นก็อีกคนและอีกคนจนทั้งลานดังก้อง ด้วยเสียงแห่งกำลังใจคืนนั้นไฟฉายดวงเล็ก55ลานฝึกยังเปิดอยู่ยาวนานเล็กยังสอน เด็กๆให้ยืนให้มั่นให้การ์ดให้ดีไม่ใช่แค่ ให้หมัดหนักแต่เพื่อให้หัวใจหนักแน่นพอจะรับมือโลกที่ไม่ยุติธรรมและแชมป์ไม่ได้ กลับไปพร้อมพวกอันธพาลแต่กลับมายืนดู อย่างเงียบๆริมานพร้อมรอยยิ้มจางๆในดวงตา ที่เริ่มอ่อนโยนลงหลายเดือนผ่านไป ลานฝึกข้างวัดที่เคยเงียบเหงากลายเป็น ศูนย์รวมของผู้คนจากทุกสารอาทิตย์เด็กตัว เล็กๆในเสื้อผ้าขาดุมาจากชุมชนแออัดหญิง ชราหลังค่อมถือไม้เท้าเดินมารอดูเด็กวัยรุ่นที่เคยโดนรังแกในโรงเรียนหรือแม้แต่ ชายฉกรรจ์ที่เพิ่งออกจากคุกต่างพากันแวะเวียนมาเรียนรู้หมัดของเล็กไม่มีใครเรียก เขาว่าไอ้เล็กอีกต่อไปมีเพียงคำว่าครู เล็กหรือบางคนเรียกแบบติดตลกว่าอาจารย์ หมัดเดียวเหมาะด้วยความเคารพที่ลานฝึกไม่มีชื่อสำนักไม่มีศิษย์เอกไม่มีค่าธรรมเนียมแต่มีป้ายใต้ไม้เล็กๆเขียนด้วยลายมือว่าหมัดไม่ใช่ของใครแต่เป็นของคนที่ลุกสู้ เพื่อคนอื่นเสียงกระสอบทรายกระทบดังปึกๆทุกเย็นคั่นด้วยเสียงหัวเราะของเด็กที่ล้มแล้วลุกเสียงปรบมือจากคนเฒ่าคนแก่ที่มานั่งดูด้วยหัวใจที่อบอุ่นและเสียงแนะนำอย่างนุ่มนวลของเล็กในทุกการฝึกแชมป์เอง ก็กลายเป็นขาประจำเขาไม่ใช่ลูกเศรษฐีที่หยิ่งผยองอีกต่อไปแต่เป็นชายหนุ่มธรรมดา ที่มาช่วยกวาดลานช่วยผูกเชือกกระสอบช่วยสอนเด็กเล็กๆ ตั้งกะวันหนึ่งขณะที่ฝึกกัน ตามปกติเด็กหนุ่มชื่อต้นล้มลงเพราะวิ่งชน กระสอบที่หลุดจากเชือกเขาร้องไห้เสียงสะอื้นสะท้อนความเจ็บทั้งกายและใจเล็ก เดินไปประคองแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายรู้ไหมว่าหมัดสำคัญน้อยกว่าอะไรครับ เด็กน้อยปาดน้ำตาการลุก เล็กยิ้มหมัดสอนให้เราต่อยแต่การลุกสอนให้เราไม่ยอมแพ้ เด็กน้อยยิ้มทั้งน้ำตาแล้วลุกขึ้นยืนใหม่ คราวนี้เขาวิ่งไปตั้งหมัดอีกครั้งอย่างไม่ลังเลแต่ความเงียบสงบก็อยู่ได้ไม่นาน ข่าวลือเริ่มแพร่กระจายว่าเจ้าของที่ดินแถบวัดร้างกำลังจะขายพื้นที่ให้กับบริษัทใหญ่เพื่อสร้างรีสอร์ทหรูลานฝึกของเล็กกำลังจะกลายเป็นลานจอดรถชาวบ้านพากันวิตก ถ้าไม่มีลานฝึกนี้ พวกเราจะไปเรียนที่ไหน ถ้าหลานฉันไม่มีที่ฝึกเขาก็ต้องกลับไปวิ่งเล่นในตรอกเปลี่ยวอีกแล้วนะศิษย์เล็ก นิ่งเงียบแต่ในใจหนักอึ้งกว่าหมัดของใครทั้งหมดเขาเดินทางเข้าเมืองไปยังสำนักงานที่ดินเพื่อตามหาเจ้าของกรรมสิทธิ์และต้องตกตะลึงเมื่อรู้ว่าเจ้าของคือพ่อของแชมป์และยิ่งตกใจยิ่งกว่าเมื่อพบว่าแชมป์เองก็เพิ่งรู้ความจริงพร้อมกันมันคือที่ของพ่อฉันแชมป์สบถก่อนจะกำหมัดแน่นฉันเคยมีอำนาจอยู่บนเศษผืนดินนี้แต่ไม่เคยรู้เลยว่าความหมายของมันคืออะไรเล็กพยักหน้าพี่เคยใช้พื้นที่นี้เหยียบหัวคนแต่ตอนนี้พี่มีสิทธิ์จะใช้มันยกหัวใครขึ้นได้แชมป์เงียบไปนานก่อนพูดเบาๆว่าฉันจะขอพ่อให้ที่นี่กับพวกเราคำพูดนั้นเหมือนคำประกาศสงครามสำหรับแชมป์ไม่ใช่ต่อคนอื่นแต่ต่อความกลัวความเย่อหยิ่งและความเงียบงันในครอบครัวตัวเองตลอดหลายปีค่ำวันนั้นแชมป์ยืนอยู่หน้าประตูบ้านใหญ่ของครอบครัวบ้านที่เขาเคยเติบโตอย่างโดดเดี่ยวภายใต้เงาอิทธิพลและคำสั่งของพ่อเสียงเครื่องปรับอากาศดังกึ่งเงียบกึ่งหนาวภายในตัวบ้านบรรยากาศเงียบเย็นคล้ายออฟฟิศมากกว่าบ้านพ่ออยู่มาครับเขาถามคนใช้ด้วยเสียงหนักแน่นกว่าทุกครั้งภายในห้องรับแขกผู้ชายวัย60ต้นต้นนั่งไขว่ห้างอยู่กลางโซฟาหนังแท้สูบซิการ์กลิ่นฉุนพลิกเอกสารอย่างไม่แยแสกลับมาเพราะเงินหมดหรือเขาถามโดยไม่เงยหน้ามองเปล่าขอรับครับผมกลับมาเพื่อขอที่ดินลานข้างวัดแชมป์ตอบเสียงพลิกกระดาษหยุดลงพ่อเงยหน้าขึ้นดวงตาคมกริบคล้ายเหยี่ยวที่ดินแปลงนั้นฉันจะขายรีสอร์ทกำลังจะขึ้นถ้าไม่มีเรื่องจำเป็นจริงๆอย่ามาเสียเวลาฉันมันมีความจำเป็นครับแชมป์มองตรงเพราะตรงนั้นคือที่ผมได้รู้จักคำว่าคนครั้งแรกชายชราวางซิการ์ลงแล้วหัวเราะหยันฉันส่งแกเรียนเมืองนอกเสริมโปรไฟล์ซื้อรถให้ขับใช้ชีวิตหรูหราที่ใครก็อิจฉาแล้วแกบอกว่าลานดินเก่าๆมีค่ากว่านั้นแชมป์ยืนนิ่งเสียงในหัวเขาดังขึ้นมาอีกครั้งเสียงของเล็กเสียงของเด็กที่ฝึกหมัดเสียงของป้าจันเสียงหัวเราะของคนที่เขาเคยเหยียบย่ำเขาโน้มตัวลงคุกเข่ายังไม่มีฟอร์มเหลืออยู่ผมขอไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อคนที่ไม่มีอะไรเลยแต่ยังกล้าสู้กับโชคชะตาพ่อเคยสอนผมว่าอยากได้อะไรก็ต้องใช้วิธีที่โลกยอมรับแต่ผมเพิ่งรู้ว่าบางอย่างเราต้องยอมเสียเพื่อให้ตัวเราเป็น มนุษย์ขึ้นมาจริงๆ เงียบนานพ่อไม่ได้พูดอะไรเลยแค่ลุกขึ้นเดินผ่านแชมป์ไปอย่างเงียบๆ ก่อนจะพูดเสียงเทาเบาแกโตแล้วสินะ วันถัดมาหนังสือแจ้งเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ที่ดินถูกสมาที่วัดบ่ายวันเสาร์ท่ามกลางแสงแดดจางๆ และลมอ่อนๆ ลานฝึกวัดคึกคักอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเสียงหัวเราะของเด็กๆ ปปนกับเสียงหมัดกระทบกระสอบมีคุณครูอาสาและอดีตนักมวยอาวุโสมาช่วยดูแลมีเวทีไม้เก่าถูกตั้งขึ้นกลางลานพร้อมแผ่นผ้าใบเขียนด้วยสีแดงลายมือไม่สวยนักว่า PT เปิดสำนักหมัดของคนธรรมดาไม่ใช่สำนักที่มีใบอนุญาตไม่ใช่สำนักที่สอนศิลปะการต่อสู้ให้แข่งเอาชนะแต่เป็นสำนักที่มีใจเล็ก เดินขึ้นเวทีไม่มีพิธีรีตองเขายกมือไหว้ชาวบ้านแล้วกล่าวเพียงประโยคเดียวที่นี่ไม่สอนให้ใครเก่งกว่าคนอื่นแต่สอนให้รู้ว่าคนธรรมดาก็สู้ได้เสียงปรบมือกึกก้องแชมป์ยืนอยู่ท้ายเวทีพร้อมรอยยิ้มจาง ฮ่าฮ่าและหมวกใบเก่าที่เด็กคนหนึ่งมอบให้เขา หลวงปู่กันแม้จะไม่ได้ปรากฏกายแต่ชาวบ้านบอกว่าทุกเช้าตรู่ยังเห็นชายชราห่มจีวรเดินจงกรมริมเขาแอบมองลานฝึกเงียบๆแล้วหายไปในป่าเล็กมองฟ้ารอยยิ้มบนใบหน้าไม่ใช่รอยยิ้มของผู้ชนะแต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ลุกขึ้นมาได้จริงๆและเขาไม่ได้ลุกเพียงคนเดียวเด็กขี้เมาในวันนั้นกลายเป็นหมัดของคนธรรมดาในวันนี้เพื่อให้พรุ่งนี้ไม่มีใครต้องกลัวเอาเองท่าของคนรวยอีกต่อ